สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งนะ แม่ค้านำผักพื้นบ้าน ผักท้องถิ่น เอามาวางขายกาดน้อยๆ นะฮะ ผักธรรมชาติ บางอีสานเอิ้นอย่างหนึ่ง ภาคเหนือเอิ้นชื่อผักอย่างหนึ่ง ลองข้อยที่เอิ้นให้ฟังนิดๆ น้อยๆ ข้อย อันสินี้เอิ้นว่าผักกาด ผักกาดเอาไปแกงนะ ทางเหนือก็มักอยู่ผักกาด มัดละ 10 บาท แม่ค้าเอามาวางขายที่กาดน้อย ทางเหนือเอิ้นว่ากาดมัวนะ ผักก็มีหลากหลายนะ บางท้องถิ่นเอิ้นอย่างหนึ่ง ต่างท้องถิ่นเอิ้นอย่างหนึ่งนะฮะ ก็บักแข้ หรือว่ามะเขือพวงนะฮะ ทางเหนือเอิ้นว่ามะแขว้ง น่าจะใช่ แล้วก็จะมีผักตำลึง ผักตำลึง ทางอีสานน่าจะเอิ้นว่าผักตานิลนะ ผักตานิล ทางเหนือนี่เอิ้นว่าผักแขก แล้วก็จะมี อันนี้ผักอิหยังบ่ฮู้นะ แล้วก็จะมีผักแม้วนะ หรือว่าบ่าน้อยเครือ ภาคอีสานน่าจะเอิ้นว่าหมากเวอร์นะ หมากเวอร์ ยอดหมากเวอร์ หรือว่าฮ้องว่าซาโยเต แล้วก็มีชะอมนะ ผักขา ทางเหนือเอิ้นว่าผักละนะ ก็เป็นชื่อผักพื้นบ้าน เอิ้นต่างถิ่นต่างที่กันนะ ถูกบ่ถูกก็ว่า ขอสุมาอภัยเด้อ สบายดี